เป็นไง
ถ้าคุณทำตามระบบ
ได้กำไรใช่ไหม
โอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ martingale เนี่ยนะครับ
เคยไปหัดเทรด dashboard กับอาจารย์จำชื่อไม่ได้แล้ว ไม่ ไม่ใช่ค่ะเป็นเพื่อนของอาจารย์ WC อะไร ใช่ค่ะแล้วก็เติมไป50,000เนาะ50,000 บาท เติมไป50,000 บาทแล้วก็ เทรดเสียไป10 กว่าเหรียญเนี่ย ก็เลยถอนเงินมาใช้หมดเลย ไม่กล้าเพราะว่าออกยังไงก็ไม่ได้ตังค์ค่ะออกไป ยังไงก็ไม่ได้อะทำไงก็ไม่ได้ก็เลยตั้งแต่ก่อนโควิดค่ะแล้วก็ถอนเงินมาใช้หมดแล้วเกลี้ยงค่ะ มันใช่ ไม่แต่ว่ากลัว แล้วเสร็จแล้วก็เลยอันนี้น้องนิดกับพี่อ้อยนี่ก็แนะนำมาก็เอ๊ะเราก็ไม่อยากทำอะไรอีกแล้วมีแต่เสียขายตรงก็เคยก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าทำงานประจำแล้วจะไม่มีความรู้พวกนี้เลยค่ะก็ไม่เอาก็เสร็จแล้วก็ น้องนิดชวนก็ไปดูอีกสักทีดิก็มาดูเมื่อวันที่ 10ป่ะพฤหัส10 เดือนที่แล้ว ใช่ค่ะไปดูแล้วก็ สมัครเลยค่ะวันนั้นแล้วก็เติมแค่200 เหรียญ200 เหรียญก็กลับไปบ้านก็ขวนขวายหายสัก300เป็น500 เหรียญใช่ค่ะที่แรกได้อยู่26 เหรียญ ก็ทำตามคุณแม่บ้านนะคุณแม่บ้านน่ารักขอบคุณนะคะ แล้วก็ ดิ้นรนอีกค่ะไปยืมเพื่อนคนนั้นหมื่นคนนี้หมื่นคนนู้นหมื่น ก็ได้มา1,000 เหรียญค่ะ1,000 เหรียญก็รวมๆตั้งแต่เทรดวันที่14 สิงหาจนถึงเมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้200 กว่าเหรียญ ถอนมาใช้แล้ว200 เหรียญค่ะ แล้วก็1,000 เหรียญเหมือนเดิมแล้วก็200 เหรียญที่ถอนมานะคะลูกนะอยากมาดูอยากมาฟังก็ยังไม่ได้มาก็แบบอ๋อ EA เขาจะเก็บตังค์เลยนะลูกรีบสมัครให้ลูกสมัครเลยค่ะแล้วก็200 เหรียญที่ถอนมาก็ใส่พอร์ตให้ลูกใช่ค่ะแล้วก็โอเคลูกชอบวันละเหรียญ2 เหรียญลูกตั้งความหวังว่าแม่หนูเหมือนจะมองเห็นคนดู5 ล้านแล้วนะ200 เหรียญเนี่ยเหรอลูกใช่เดี๋ยวหนูจะหาเงินมาแต่ลูกชอบพวกนี้คือเหมือนเราชอบใช่แล้วก็แบบเคยทำเหมือนกันเคยไปอะไรต่ออะไรกันเนี่ยไปด้วยกันเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จเสียไป 3,000 มั้งลูกสาว แล้วก็ 3,000 บาทค่ะ <laughs> แล้วก็สรุปแล้วก็อันเนี้ยก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้วันนี้ก็ปิดมา63 60 เหรียญ66 เหรียญมั้ง66 เหรียญแต่ว่าคือเป็นคน คือสังเกตว่าตอนเช้าถ้าออก 0.00 ไม้แรกไม้เดียว <laughs> ไม้แรกไม้เดียว โอเคค่ะใช้ได้ไม่เราก็กลัวนะไม่ใช่ไม่กลัวแต่ว่ามองแล้วถ้าไม้แรกนี่รู้สึกว่าไปได้ค่ะก็เลยซื้อไว้ก่อนคือ ขอบพระคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณเจ
ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่
เลยก็คือเป็นอนุบาล Forex เลย ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลย <laughs> ได้ตังค์มาที่มาคุยได้หน่อย <laughs> โทรหาเขาด้วย หมีจะแชร์ว่าหมีเปิดพอร์ตตอน วันประมาณวันที่10เดือน7ไม่ใช่เดือน7ค่ะเดือน7ใช่ค่ะเดือน7แต่ว่าไม่ได้เก็บสถิติอะไรเลย แล้วก็ขี้เกียจไปกดแต่เริ่มเก็บสถิติก็คือเดือนสิงหาทั้งเดือนเลย กำไรรวมอะค่ะ12พอร์ตก็คือ 2,500 กว่าเหรียญ แต่ถ้าเกิดว่ารวมเดือน7กับ เดือน8ก็คือเดือนเนี้ยก็น่าจะ 3,000 กว่าเหรียญวันนี้ได้206เหรียญขอบคุณนะคะมา
คืออะไร อ๋อกำไรได้แล้วใช่ไหมโอ้โหสุดยอดเลยปิดแล้วด้วยเอาพอร์ต master ปิดแล้วเหรอโอ้โหอ่ะตบมือให้ master หน่อยสิ